สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษ ชะตาชีวิตนะคะจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์อะไรนะคะในช่วงหลังเข้าพรรษา อะไรที่สายพานบุญนะคะจะหนุนนำเรื่องดีๆปังๆอะไรมาให้นะคะหรือว่าเรื่องอะไรที่จะเป็นการหมดหนี้กรรมจบลงในเรื่องราวที่มันไม่ดีแล้วมีการเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันดีเข้ามาแทนในคลิปนี้จะได้ทราบกันนะคะการทำนายยังเหมือนเดิมนะคะยังเป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับการทำนายรอบนี้จะใช้ในเรื่องของไพ่ล้วนๆและมีในเรื่องของการมูให้ได้ผลด้วยรวมถึงมีในเรื่องโชคลาภและเลขนำโชคให้นะคะเรามาเริ่มกันเลย จากไพ่ใบแรกนะ ขึ้นไพ่ The Fool ขึ้นไพ่ The Fool เลยคือเริ่มต้นใจสบาย ชิลมากปล่อยวางมากบอกเลย พอหลังเข้าพรรษามาชาวกันหลายท่านนะคะ ไอเรื่องความเครียดความอะไรมันเหมือนหาย มันลายหายไป หลายคนได้ไปท่องเที่ยว นะคะมันบางทีมันมีอาการเบื่อๆเหมือนกันนะแล้วอยากเที่ยว อยากไปสูดอากาศอยากไปแบบ เหมือนปลดแอกตัวเองผ่อนคลายอะค่ะมันจะเป็นอารมณ์นั้นเลย นะสนุกสนานขึ้น ปล่อยวางได้มากเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นดีๆหลังจากการปล่อยวางคืออะไรรู้ไหมคะมันคือไอเดียในการทำงาน ที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานที่โอ้ มันเยอะมากไอเดียแปลกใหม่แล้วดีด้วยนะ มันเกิดขึ้นมาอย่างดีมากๆเลยนะคะใครที่มีโอกาสอาจจะไปเที่ยวหรือออกนอกบ้านในช่วงนี้แนะนำนะคะให้ไปมูหรือไหว้ขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายนะคะ เป็นพระพรหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะ King of Wands นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายนะ จะดีมากๆเลย นะคะ หรืออาจจะเป็นบุรพมหากษัตริย์แบบนี้ก็ได้นะคะได้เช่นเดียวกัน นะคะองค์ใดก็ได้ที่ท่านนับถือมากเป็นพิเศษส่วนใหญ่จะเป็นเพศชาย นะคะจะส่งเสริมในเรื่องหน้าที่การงานดีมากตำแหน่งหน้าที่การงานดีค่ะ นะคะมีเพศชายบุคคลเพศชายส่งเสริมในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานให้กับคุณและโดยส่วนตัวคุณเองเนี่ยอย่างที่บอกมีความฉลาดมีความ smart มากๆนะคะฉลาด smart คือคิดอะไรก็ออก วางแผนเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ย ไม่ใช่วางแค่วันนี้นะ วางล่วงหน้าไปอีก นะคะทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ทั้งหมดเลยค่ะ ดีมากนะ ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งก็ดีเกียรติยศต่างๆดีการวางแผนในเรื่องงานดีไม่เครียดมากแต่ผลออกมาดี จึ้งปังต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีด้วยความที่อะไรอะไรมันดีเกินไป อะไรอะไรมันเริ่มดีค่ะชาวกันย์ นะคะบางทีเบื่อ บางทีมันมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง นะคะขึ้นไพ่9ไม้เท้ากับ4ถ้วย นะคะบางทีมันเบื่อเบื่อ เซ็งเซ็งส้มต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นคุณเอง ชาวกันถ้าท่านใดนะมันเขาเรียกว่ามันจะจบกับความเบื่อความเซ็งถ้าชีวิตมันชิลเกินไป เดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นคุณ นะคะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นทำให้คุณมีความแบบทะเยอทะยาน ทำให้คุณมีความทะเยอทะยานเพราะว่าขึ้นไพ่8ไม้เท้า นะคะและ The Devil 8ไม้เท้าและ The Devil ค่ะส้มต้องบอกแบบนี้นะคือส้มต้องบอกว่าชาวกันเนี่ย คือในช่วงหลังเข้าพรรษาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันชิลเกินไปเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยขยันทำงาน มันจะมีช่วง แต่บอกเลยว่าพอเวลาช่วงที่คุณเบื่อๆมันจะมีค่ะเรื่องราวอะไรบางอย่างเข้ามา หรือความต้องการเป็นกิเลสของตัวคุณเองที่ อาจจะอยากมีบ้านมีรถทำให้คนรอบข้างสบาย นะฮะหรืออยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะเป็นกิเลสส่วนตัว นะ คุณก็จะมีความทะเยอทะยานอีกรอบ นะคะพลังไฟในเรื่องการทำงานมันจะมาเต็มเปี่ยมเลยหลังเข้าพรรษานี่นะ จากชิลๆในช่วงแรกเนี่ย พอชิลๆเกินไปเนี่ยบางทีมันเบื่อๆเนาะบางทีมันเบื่อๆนะคะเพราะฉะนั้น พอคุณเริ่มเบื่อมันก็จะมีจุดให้คุณได้เปลี่ยนอารมณ์ นะคะ บางทีการที่มีบางคนไม่ชอบคุณก็เหมือนกันนะ บางทีมันเหมือนกับ ต้องพูดความจริงกันนะคะว่าบางทีถ้ามันเป็นความรู้สึกที่เป็นพลังงานในเชิงบวกและชิลเกินไปอ่ะมันกระตุ้นชาวกันไม่ได้แต่บางทีถ้ามันมีเรื่องของ toxic มาเรามองคนบุคคล toxic นั้นเป็นบทเรียนอ่ะ แล้วเราไม่ทำแบบเขาเราทำในสิ่งที่ดีกว่า เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามอง toxic เป็นบทเรียน toxic บางทีก็ให้ประโยชน์กับเราถ้าเรารู้จักมอง มันจะเป็นสิ่งแบบนี้ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณอ่ะ มีพลังไฟในการทำงาน ที่มากขึ้นมีความขยันเลยค่ะนี้ขยันในการทำงานเก็บเงินเพื่ออนาคตอะไรแบบนี้นะจะดีขึ้นมากๆเลย นะคะ ส้มมองว่า ในเรื่องของ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนอกจากที่พูดมาแล้วเนี่ยนะคะมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงก็ส่งเสริมคุณได้ดีเหมือนกัน นะคะแล้วก็ ในเรื่องของน้ำนะคะเวลาที่ ส้มมองว่าอย่าให้ขาดในเรื่องน้ำในบ้านนะบางทีมันก็เป็นเรื่องของอาจจะต้องเป็นแจกันดอกไม้อย่างเงี้ยก็ให้มีน้ำไว้ในบ้านนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นไม่เหือดแห้งจนเกินไป หรือถ้ามีหิ้งพระหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ไหว้แบบนี้เนาะก็พยายามอย่าให้ขาดน้ำนะคะมันเป็นกุศโลบายนะ ทำให้แบบมันชุ่มชื่นชีวิตมันชุ่มชื่น นะคะไม่เหือดแห้งประมาณนี้เลยนะคะ มองว่าถ้าพลังไฟมาก็ควบคุมนะคะให้มันอยู่ในระดับพอดีนะคะ นะอย่าให้มันเยอะเกินแล้วมันจะดีมากๆเลย ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหมดเลย ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย นะอาจจะมาจาก ผู้หญิงที่สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้นะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะชาวธาตุลมนะแต่จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับอายุหรือเป็นเลขที่เขาชอบก็ได้นะคะหรืออาจจะมาเป็นโชคลาภที่มาจากช่วงเวลาที่คุณแบบนอนงีบหลับในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้นะคะ เลขนำโชคได้219นะคะ219นะคะขึ้นไพ่ใบใหญ่เลย219รับพลังงานดีๆไปนะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ